หมูสามชั้นครับ นำมาเข้าเกลือเล็กน้อย วันนี้จะทำเป็นเมนูต้มจับฉ่ายนะครับ งวดที่แล้วทำแล้วลูกสาวติดใจ ก็เลย มาทำลงคลิป แชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ น้ำมันนะครับ หลังจากนั้นก็นำหมูสามชั้นที่คลุกเข้าเกลือ ลงไปรวนนะครับ โอเค ผมจะรวนหมูสามชั้นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้หมูสามชั้นเรามีน้ำมันออกมาแล้ว หลังจากนั้นก็ให้ตามด้วยกระเทียมนะครับ พอกระเทียมเริ่มเหลืองนะครับ ผมก็จะตามด้วยเห็ดหอม เห็ดหอมเนี่ยต้องให้เขาโดนน้ำมันสักหน่อยหนึ่ง ต้มจับฉ่ายเราจะได้หอมอร่อยนะครับ ตลบหมูสามชั้นลงมาครับ ช่วงที่เจียวกระเทียมเนี่ยให้หรี่เป็นไฟอ่อนนะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมฉุยเลยครับ หัวไชเท้าครับ คะน้า ผักชีแข็งให้เรานำลงก่อนนะครับ กวางตุ้งนะครับ เมนูกับข้าวง่ายๆบ้านๆ สไตล์ครัวเที่ยวตามใจนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ค่อยๆตะล่อมผักนะครับ พอผักโดนความร้อนเขาก็จะค่อยๆหดตัวลงเนาะ พอเราเอาผักลงเนี่ยก็ให้เร่งเป็นไฟแรงนะครับ ผักเริ่มยุบแล้ว เราก็จะตามด้วยกะหล่ำปีต่อนะครับ กะหล่ำนี่เขาจะค่อนข้างแข็งเนาะ ค่อยตะล่อมนะครับ จริงๆกระทะต้องใบใหญ่กว่านี้หน่อยนะแต่ทีนี้กระทะใบนี้เป็นเบอร์ใหญ่ที่สุดของที่บ้านแล้วครับ เดี๋ยวพอกระหล่ำยุบตัวเนี่ยก็จะตามด้วยผักที่เหลือนะครับ แหวกผักสักหน่อยนะครับหลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมพอครับ ซีอิ๊วขาวครับ ผัดสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ เพิ่มซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันไปเล็กน้อยนะครับ ผมจะไม่เอาสีเข้มมากเนาะ ถ้าใครชอบรสหวานแบบธรรมชาติ ก็ ไม่ต้องใส่น้ำตาลปี๊บนะครับแต่ของผมจะใส่น้ำตาลปี๊บเพิ่มไปนิดนึงเพิ่มความเข้มข้นนะครับ หลังจากปรุงรสคร่าวๆแล้วผมก็จะตามด้วยผักกาดขาว แล้วก็ ขึ้นช่ายนะครับ โอเค เดี๋ยวรอให้ผักสลดเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะถ่ายใส่หม้อแล้วนะครับ น้ำล้างกระทะนะครับ ใส่ลงเพิ่ม อีกนิดให้ท่วมนะครับ โอเค พอถ่ายมาลงหม้อแล้วก็จะตุ๋นทิ้งไว้ให้ผักเปื่อยเลยนะครับ ยิ่งเปื่อยยิ่งอร่อยนะครับ จับฉ่าย นี่ครับ หลังจากที่ผักเปื่อยดีแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูต้มจับฉ่ายฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ เมนูง่ายๆ รับรองทานแล้วติดใจแน่นอน คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ